ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่อง iChannel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเกมโปรอีกเช่นเคยนะผมเป็นเกม Offroad ผม สายโคลนนะผมสายลุยนะครับผมเป็นเกม Offroad นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดlike กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทั้งหมดเลยด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ที่ผมของแต่งรถก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมจะมาแต่งรถยนต์ให้ดูนะครับ ไป let's go เท่านี้ เราใช้เพลาเดียวหมดเลยนะผมโอเค ต่อมาก็น่าจะเป็นแค่ช่วงหลังเนาะโอเคนะครับ ต่อมาเป็น เฟืองนะ อัพเอาให้เต็มครับ มาเนาะต่อไปยางนะครับ เกียร์นะผม โอเคมาแล้วผมต่อไปก็ โอเคนะผมก็ ประมาณนี้นะครับโอเคมา แล้วมาที่รถนะผม มาโชคนะครับ มา ครับ มาแล้วผมเราจะไปวิ่งให้ดูกันนะครับผมทุกคนเพนะครับ แล้วก็คันเดียวนะครับผมไปเลยนะครับ ผมลองเดี๋ยวผมก็จะมาวิ่งคันเดียวให้ดูนะผม ผมมาแล้วผม ผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผม ก็นะผมการขับขี่ก็ประมาณนี้ก็ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ มีทั้งรถยนต์มานี้นะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะผมก็ ลิ้งค์เกมก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมก็ โหลดง่ายๆนะผมจะบอกนะผมหนึ่งนะครับ ให้กดลิงก์ที่ผมแจกใต้คลิปนะผมหนึ่งทีนะผม แล้วมันจะมีประมาณ5วินะผม พอ5วิหมดแล้วมันจะมีให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะผมแล้วก็เป็น พื้นที่นะผมโอเคนะกดดาวน์โหลดเสร็จก็กดติดตั้งเลยนะผมโอเคนะผมก็จะมี2วิธีนะผมโอเคง่ายๆนะก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ